สวัสดีค่ะ วันนี้ลุงพามาชมที่ดินในเมืองนะคะ มาที่ซอยสุขุมวิท 97/1 นะคะ มีบ้านที่อยู่ในซอยนะคะ เป็นบ้านเดิมนะคะ และติดกันก็ยังมีที่ดินนะคะ ที่ดินเปล่าซึ่งอยู่สุดซอยนะคะ มีความเป็นส่วนตัวมากๆเลยนะคะ จะซื้อเฉพาะที่ดินเปล่าก็ได้ หรือจะซื้อบ้านนี้ด้วยก็ได้นะคะ ถ้าทั้งสองแปลงนี้นะคะ จะทำให้เรามีพื้นที่ที่กว้างขวางสะดวกสบาย สามารถทำอะไรเพิ่มเติมได้หลายอย่างเลยนะคะ ราคาของที่ดินเปล่านะคะ 8 ล้านบาทนะคะบ้านหลังนี้นะคะ 10 ล้าน 2 แปลงรวมกัน 18 ล้านบาทนะคะ อยู่ในทำเลที่มีความเจริญมากๆนะคะ เหมาะที่จะอยู่อาศัยหรือว่ามีแนวทางทำธุรกิจอะไรนะคะ ลองมาดูนะคะ ถ้าสนใจที่สวยนะคะ มาชมกับลุงได้นะคะ ติดต่อลุงได้ที่ 0639320999 ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ